ชอบไหมหรือที่เพลงอดแอด เรากูฟังไม่ตก ฟ้าแลบฟ้าแลบแลบแลบนั่งตัดแลบไปใส่ก๋วยจั๊บ ไอ้ก็มีกินหรอก ฟ้าแลบฟ้าหลัว นั่งรอให้ผัวมารับ คอยโบมาเลยอ๋อ อาจารย์ไม่ชอบรุ่นหรือที่ไม่ใจออดแอดแล้วไอ้ร้อยอะออกแอก เมื่อตอนเช้าเราพาอาจารย์ไปโรงพยาบาลที่ชื่อปากนังโอ้คุณหมอก็ใจดีจังไปโรงพยาบาลปากนัง3 วันเลือดสีจะไปตอนควันเพราะว่าสีนั้นมันไม่ค่อยดีตอนแล้วตอนมาจ้องสีเพราะหมอบอกนี่นอนนอนกินควันฮอกแหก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 แม่มึงขอบคุณครับ ให้ได้บาอยู่ปะนั้น บาใหญ่ได้ซึก ให้เปียกรองเพลงไรก็เปียก พี่น้องก็จอบว่ากำลมหายใจ ในโรงพักอ๋อ จักเพลงลมหายใจในโรงพัก ซื้อพายหัวแดงชวนกันเล่นเค้งได้แรงหนักหนา รู้จักใครก็โทรนัดมา นั่งกันพร้อมหน้าฮอกข้าพอดีได้วงหนึ่งแล้ว แลกเบียร์เตรียมไว้ลงมือแจกพายอย่าได้รอรี กาแฟยกมาถ้ามีเจ้าบอนใจดีเพราะมีขาต้อง อ๋อ เรื่องการพนัน คนหลายชนชั้นชอบกันมากมา แต่หูลองตอนวันสายสาย รถจอดวงพายมากมายหลากสี หลังคนกะจอไอ้พวกตาหล่อแม่จ้ามาขี่ หนามั่งแพ้มั่งยังดี ทำไมวันนี้ยิ่งตียิ่งตัน ดวงไม่ดีแล้วจ้ะ เสียง รถวอดังมาแต่ไกล ยืนแลไม่ค่อยแน่ใจ ว่ารถไอ้ไรใจซี่ปนนัน ตู้ขาวหัวแดง ใครโชว์โทแจ้งจะคิดแกล้งฉัน แม่แตวรีบวิ่งเร็วพลัน ตาจาเน่หยิกท่านให้มันรู้ไป ว่า วิ่งจนหมดแรง โดดข้ามกำแพง เมื่อยแข้งเมื่อยขา ต้องระวังทางหลังทางหน้าเข้าป่ายาคาไอ้ยาเต้นเฉยโอ้ นอนเปลือกปาน้ำเลือดออกรามราม ก็ต้องทำใจ คนโทรแจ้งนายคือใคร ถ้าหากจับได้เป็นตายเท่ากัน โอ้เหลืองเมื่อ หมอ ปากเปียกอยากเรียกมาสอน แจ้งนายให้มาไล่บอส ต้องตบสั่งสอนให้เต็มพลัง ทั้งเอือดทั้งคาย หันเลเห็นนายยืนอยู่ข้างหลัง จะหนีมานานหรือยัง ก็ถามสักครั้งประกันเท่าใด บาตุน อันเพลงลงมาใจในโรงพักก็คว้าพี่น้องติดตีมาให้กำลังใจทุกท่านด้วยครับ เรามาเที่ยวงานไม่ต้องแค่เปียกแค่จริงกูถ้าได้เมียภูเก็ตสักคนร้อย ไม่ต้องลำบากแรงอยู่บ้านย่างก็ไม่ใครได้ตัด ปืนทองไม่ใครพอใช้ใจแล้วจริง ถ้าได้สักคนดีเรามาที่นี่อย่างนั้น ปุ่นแก้ว ใช่ คนยิ่งภูเก็ตก็ย่อวันนี้มาแล้ว ไอ้นี่มาแต่ต่างติ้น ไอ้เรามาไหน มึงมาแรงนะกูมาจะแรงกู น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง